เรื่องของการใช้โทรศัพท์ค่ะ รู้สึกว่าเวลาทำงานต้องคุยงานใช้โทรศัพท์เนี่ยคือคุยติดขัดตอนเปิด Google Maps มันก็รวนค่ะ ต้องคิดในเรื่องของมาตรฐานของฟิล์มค่ะ ที่มันกันแดดกัน UV ได้ เพราะเราเป็นผู้หญิงอะเนาะแบบดูแลผิวอยู่แล้ว ถ้าแสงแดดเข้ามาแล้วแบบใช้ฟิล์มใสอย่างเงี้ยผิวมันก็พังแน่นอน เพราะว่ายิ่งฟิล์มมันเข้มขึ้นอะมันจะทำให้รถเนี่ยดูหรูขึ้นดูสปอร์ตขึ้นด้วยค่ะ สำหรับพิมนะคะ เป็นคนที่ทำงานในรถค่อนข้างบ่อย ต้องแบบขับไปนู่นไปนี่ค่อนข้างเยอะ คิดว่าได้ฟิล์ม Wincos มาช่วยปัญหาตรงนี้ก็คือน่าจะตอบโจทย์คุ้มค่าแก่การลงทุนมากๆค่ะ
Wincos Design Your Comfort.